สามสิบวิ
สามสิบวิ
เก็บเก็บผักมั่งเก็บถั่วมั่งไปเรื่อย ตลาดไทย แบบพี่โอ๋ เป็นคิวไม่ว่างไง อ๋อรับจ้างเก็บผักเหรอ ไม่ไม่ได้ยินว่าเก็บผัก สิบวิ สี่สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับชมเข้าสู่รายการพลังแห่งดวงดาวนะครับ เช่นเคยคุณผู้ชมจะเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้กับหมอคุงมายาฮัทนิวครับ
อยู่กับฝนมายาฮอตนิวส์ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการของเรานะคะต้องขอต้อนรับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร
ครับอาจารย์
โอ้โห
ับ
อ่ะ
นะคะ
สำหรับวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีนะครับ
อืม
เดี๋ยวเรามาเปิดดวงประจำสัปดาห์บวกด้วยเรื่องราวของเลขมงคลประจำสัปดาห์นี้
นี่
ได้ครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภก่อน
ค่ะ
ผมจะเลือกวันละหนึ่งใบ
ครับ
ค่ะ
ดีๆร้ายควรระวังนะครับ
ค่ะ
และเลขวันใดนะครับเป็นเลขอะไร อาจารย์ก็จะบอกว่าเลขนั้นเป็นเลขมงคลประจำวันนั้น และถ้าเลขวันนั้นนะครับ
อืม
หรือหลายๆวันเปิดเลขซ้ำเลขนั้นน่าจับตามองนะครับ
ค่ะ นี่
เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ก่อนเลยนะครับใบแรกใบเดียวนะครับ
นะ ค่ะ
ได้ไพ่คนเกิดวันอาทิตย์ครับ ได้ไพ่อัศวินถ้วย
อืม ค่ะ
อืม
อัศวินถ้วยหมายถึงความรักความผูกพันมิตรสหายที่ดี จะทำอะไรนะครับ
อืม
เพื่อนช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานรวมถึงความรัก ช่วงนี้
นี่
ค่ะ
คนวันอาทิตย์ครับที่โสดนะครับ จะมีความรักเข้ามาจะมีชายขี่ม้าขาวหรือผู้หญิงขี่ม้าขาวเข้ามาให้เกิดความกุ๊กกิ๊กในหัวใจมีความรักความผูกพันหรือมีดวงไปงานแต่ง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
โอ
นี
อ่า
่
คน้วันอาทิตย์ครับมีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับเลขศูนย์ครับ
อ่า
ค่ะ
อ่า
เลข
เลข
ใช่มา
ศูนย์
ศูนย์นะคะ
ดูนะครับคนเกิดวัน
จันทร์ค่ะอาจารย์
จันทร์ครับได้ไพ่สิบดาบ
โอ
ช่วงนี้ต้องบอก
อืม
้
ว่าคนวันจันทร์มีปัญหามากมายเข้ามาให้ประสบปัญหาความทุกข์ความกังวลความทรมานใจ การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการงาน
ครับ
ช่วงนี้ต้องยึดติดกับวัด การ
อืม
อืม
ทำบุญ การช่วยเหลือคนเจ็บคนป่วยคนพิการเป็นการสะเดาะเคราะห์หรือว่าเป็นการแก้เคล็ดไว้ก่อน
ค่ะ อื ม
คนวันจันทร์ครับถูกโฉลกกับหมายเลขหนึ่งครับ
นี่
อืม
หนึ่งหรือศูนย์ก็ได้นะครับอ่ะ
นี่หนึ่งศูนย์
มาดูนะครับ คนเกิดวันอังคา
อังคา
อังคาร
รนะครับ
ร
ได้ไพ่ราชินีถ้วย
อืม
ราชินีถ้วยหมายถึงความอ่อนโยนความเมตตาและการช่วยเหลือเกื้อกูล ความรักความผูกพันกับภายในครอบครัว จะทำอะไรแล้วแต่คนวันอังคารจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูงกลุ่มคนและครอบครัวช่วงนี้แปลความหมายืว่า
อ ม
สบายๆชิลๆมักจะเกี่ยวข้องกับอาหารของกิน คนวันอังคารครับถูกโฉลกกับหมายเลขศูนย์แหม่
ค่ะ อืมศูนย์ซ้ำนะ
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ซ้ำสามตัวแล้วนะครับ
เออ สามตัวแล้วนะ
อ่ะมาดูนะครับ คนเกิดวันพุธ
ค่ะ
พุธค่ะ
พุธค่ะ
ได้ไพ่นะครับ The Sun โอ้โ
ว้า วโอ้ my
โอ้โห
ห
god
ไฟสวยมาก
ใครเกิดวันพุธครับในช่วงนี้ต้องบอกว่า
ค่ะ นี
อืมเห็นไหมล่ะ
ประสบความสำเร็จเห็นไหม่เมื่อกี้ชม
ปังปัง
ใช
ชมก่อน
ใช่
่ค่ะ
เข้ารายการออร่าโดยคุณโอของเราเนี่ย
เห็นไหม ใช่ปกติอาจารย์ไม่ได้แบบว่าทักชมไง
ไม่ชมใคร
เอ
คุณโอ
ง่าย
อ
คุณโอโอโยโย่ค่ะ
เออ
ๆโอ้โอโยโย
อาจารย์ใช่
นะครับต้องบอกว่าในช่วงนี้จะมีโชคมีลาภดวงโดดเด่นมีความสุขและเกี่ยวข้องกับชื่อเสียงโด่งดังจะมี
ค่ะอืม
อืม
ค่ะ
โอกาสได้ออกรายการทีวีหรือโลกโซเชียลจะทำอะไรดีไปทุกๆสิ่งทุกอย่างการงานรวมถึงความรัก
โอ้ ค่ะ
ใครโสดอยู่สมหวังมีคู่แน่นอนมีดวงแต่งงานและใครมีครอบครัวแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใครคะ
มีโอกาสที่จะมีเบบี
นี
เอ่อ
รอคอยรอคอย
ยุยุยุ
ค่ะ
เบบีจะเป็นอภิชาติบุตรนำโชค
โอ
ค่ะ
นำลาภนำสิ่งต่างที่ดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้
้ย ค่ะ
คนวันพุธดีมากถูกโฉลกกับหมายเลขเก้าหรือหมายเลขหนึ่งเพราะฉะนั้นคนวันพุธให้ติดเลขเก้ากับเลขหนึ่งและเก้ากับหกนี่ก็เป็นตัวเดียวกันด้วยนะ
อืม ค่ะ อืม ใช่
โอ้
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
อ่ะ จะทำอะไรก็ดี
มัน
ค่ะ
สลับกลับหัวกันได้นะอาจารย์เนาะ
กับใช่ มาดูนะครับ
อุ้ยดีดีค่ะ
คนเกิดวัน
พ
พระฤหัส
พฤหัสบดี
ฤหัส
ได้ไพ่ Emperor จักรพรรดิคนวันพฤหัสครับจะมีความยิ่งใหญ่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานความเข้มแข็งความอดทนและมีดวงเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่าง
ค่ะ
อืม
อืม
ชาติจะทำอะไรขอให้เกี่ยวข้องกับภาษาหรือว่าแดนไกลนะครับ Export Import หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือนะครับช่วงนี้มีโอกาสตำแหน่งก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้คนวัน
อืม
อืม
พฤหัสครับให้ถูกโฉลกกับเลขสี่ทำอะไรขอให้มีเลขสี่เอาไว้ก่อนนะครับ
อืม เลขสี่นะคะ
อ่ะคนวันศุกร์ค่ะ
มา
คนวัน
อาจารย์ดู
สุก
ศุกร์บ้าง
สิคะ
สุกซ้ายสุกขวาเลย
ค่ะ สีฟ้ามาเลยค่ะ
ศุกร์สกาวดาว
ได้
ดาว
สยาม
ไพ่
สยามเลยค่ะ
โอ้ my god ยังไงคะอาจารย์
Oh my god
คนวันศุกร์ครับช่วงนี้มีความสุขมากๆสมดังชื่อนะครับการเงินการทองทองก็จะขึ้น
วู้ อุ้ย
เพชรก็จะขึ้น
เลิศ
อุ้ย
อสังหาริมทรัพย์ก็จะขึ้นจะทำอะไรดีไปทุกอย่างนะครับต้องบอกว่าแม้จะไปกินหมาล่า
อ่า
อ๋อหมาล่าหมาใจค่ะอาจา
มาใจ
โอ้โหตอนนี้ต้องบอ
รย์
ค่ะ
กว่าก็มีความสุขนะครับให้ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้บ้าง
อืม นี่
ค่ะ
นะจะมีโชคมีลาภกับหมายเลขหนึ่ง
โอ้ยอาจารย์หนึ่งมาซ้ำอยู่นะ
หนึ่ง
อ่ะโอ้โหหนึ่งซ้ำ
ค่ะ
number one หนึ่ง
number one หนึ่ง
number one lady
มาดูคนวันเสาร์
อ๋อ
วันเสาร์ค่ะ
บ้างครับ เขาดีกันทุกอย่างคนวันเสาร์
วันเสาร์เบิกมาค่ะอาจารย์
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
มา
ปึ๊บ
เปิดมาสิจ้า
เลย
หนึ่งไม้เท้า
คะ
เออ
เออ
คนวันเสาร์ต้องบอกว่าจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการติดต่อไม่ว่าจะทำสิ่งใดมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาการก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเกี่ยวข้องกับต่างประเทศได้
อุ้ย ค่ะ อื
โอ้ my
โอ้ my
มโอ้ยเกี่ยวนะคะ
god เป๊ะ
god
เนี่ย
มากเลยอาจารย์
โอ้
เนี่ยเลย
อาจารย์ก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ย
ค่ะ
เพิ่งออกเลย
กรกฎาคมไปหมาเก๊าไปฮ่องกงไปทริปทัวร์กลับ
ค่ะ
อืม
นะครับเฮียซงเล่งผงเลย
อ๋อภัตตาคารเล่งหงใช่ไหมคะ
โอ้โห
ใช
อาจารย์ลูกชายเขาหล่อมากเลยนะ
่ โอ้
เดี๋ยวนะ
เออ
เขา โดดเด่นภัตตาคารเราไปโฟกัสลูกชายโอเค
โอ้โห
ลูกชายหล่อมาก
แต่ก็ดีได้ไปได้ไป
ดีช่วงนี้ต้องบอกว่าอาจารย์มงคลก็มีโอกาสประสบความสำเร็จใครอยากจะไป
ค่ะ
อืม
ทัวร์นะครับไหว้พระที่หมาเก๊าวัดอาม่าหรือว่าฮ่องกงเนี่ยนะครับที่วัดแชกงหมิวแล้วไปขอกู้เงินร้านร้านบาทอีกแล้วติดต่ออาจารย์
วิ ค่ะ อืม
อืม
มงคลรอดที่ทำได้นะครับยี่สิบ
อุ้ย
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ หก หก สี่กับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมพาไปมูเตรูไหว้และ คุณเฮียสงเล่งหงจะพาไปมูอาหาร
โอ
อืม
กินให้อร่อย้มีความสุขร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภดวงดี
ค่ะ อุ้ยดี
ค่ะ
ปังๆกันทุกคนนะครับ
โอ้โห
คนวันเสาร์ครับถูกโฉลกกับหมายเลขหนึ่งครับ
ค่ะ หนึ่งซ้ำเห็นไหม
หนึ่ง number one
หนึ่งสามโอ้โหช่วงนี้
หนึ่งกับศูนย์มา
หนึ่งมาแรงนะคะอาจารย์สามวันเลย
ใช่ ใช่หนึ่งกับศูนย์ด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีนะครับสี่กับเก้าเพราะฉะนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้ขอใช้เลขหลักๆเอาไว้ก่อนนะครับจะประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองกันทุกทุกคน
อืม อ่า ก็ถือว่าสัปดาห์นี้นะครับ
นะคะ
แต่ละวันก็ได้ไพ่ค่อนข้างที่จะโอเคกัน
ใช
ใช
เลยนะค่รับ่อ่ะ มาต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมนะครับ ในส่วนของ เอส เอ็ม เอส กันบ้างนะครับ
เอส เอ็ม เอส แรกค่ะคุณอ้อนะคะอายุสามสิบหกปีถามเรื่องความรักดีไหมคะอาจารย์
นะคำถามแรกทำไมจะต้องเป็นเรื่องความรัก
ใช
เอ
ตลอด
่
อ
นะครับดูนะครับได้ไพ่แบบโอ้โห The Sun เลย
โอ้โ
นะครับคุณ
ว้าว very
ห
อ้อ
good
โอ้โหดูเสียง very good นะครับใช่
เลิศ มากค่ะอาจารย์
ค่ะ
Hierophant นะใบที่สามหนึ่งถ้วยรักรุ่งงานปังมี
อุ้ยแปลว่าดีนะเนี่ย ค่ะ
อืม
ความสุขความเจริญเพราะฉะนั้นคุณอ้ออ้อนะครับต้องบอกเลยนะครับความรักดีมากคุณ
เออ อุ้ยดีจัง
อืม
อ้อครับอื
ค่
ม
เออ
ะนะคะ
อ่ะสายหน้าใหม่นะครับ สวัสดีครับ อ่า มีโชคมีลาภไหมคะอาจารย์
ได้ดูนะครับวันนี้เนาะ
นี่เลย
เอาลาภไหนดีคะ
<laughs> อ่ะดู
เออ
เออ
นะครับได้ไพ่ใบแรกเก้าไม้เท้าใบที่สองครับหนึ่งถ้วยใบที่สามครับ
จ้ะ
The Lover จะมีโชคมีลาภกับคนในบ้านคนในครอบครัวหรือบ้านเลขที่จะให้โชคบ้านเลขที่เลขที่เท่าไหร่ครับ
อืม
ฮัลโหล
<laughs> ดีใจ
หนีไปแล้ว
คุณพี่
จนไป
ค่ะ
คะ
แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรครับ
เออ สายหลุดไปไม่เป็นไรแต่ดีมาก
สายหลุดนะครับ
มีโชคมีลาภกับบ้านเลขที่นะ
เลย
ใช่
ครับ สายเลขเมื่อกี้
ถูกต้อง
นะคะ มาต่อกันที่คุณหนูกันบ้างค่ะโชคลาภวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ค่ะจะได้จากอะไรคะอาจารย์
จ้าดูนะครับ
แล้วก็จะได้เยอะไหมคะอาจารย์
ได้เยอะไหมแปดดาบใบที่สองครับเจ็ดไม้เท้าใบที่สามครับสิบดาบช่วงนี้ต้องบอกว่าโชคลาภเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับเลขที่เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุ
เออ
อืม
เลขที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิตหรือว่าการทำอะไรแล้วแต่ขอให้มีเลขตรงนี้ถ้ามีโอกาสไปทำบุญไว้ก่อนจะให้โชคให้ลาภได้เพราะเจ็ดไม้เท้าคือความมั่นใจความมุ่งมั่นแปดดาบกับสิบดาบคือเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุหรือว่าอุปสรรคหรือไปทำบุญก่อนและ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่หรือรวมถึง
อืม ค่ะ
ให้คนพิการ
อ๋
ค่ะ
นะครับหยิบเลขให้เลย
อ ค่ะ
อื
มีโชคมีลาภได้นะครับ
มนะ
อ่า สายหน้าใหม่นะครับ สวัสดีครับ อ่า คุณอะไรครับ อ่า เชิญเลยจ้า
ดูนะวันที่หนึ่งใช่ไหม
ค่ะ
วันที่หนึ่งหนึ่งใจ
ดูนะครับได้ไพ่
มาเลย
สองดาบใบที่สองสามเหรียญใบที่สามอัศวินไม้เท้าดีครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภหรือการเงินในวันที่หนึ่งขึ้นไปเนี่ยจะได้ดีให้ขยันเป็นพิเศษสามเหรียญคือประสบความสำเร็จให้อวยพรชมคนไว้เยอะๆจะ
ค่ะ อืม
อืม
มีโชคลาภจากคำพูดด้วยนะครับ
นี่
อวยเยอะๆค่ะเอาอวยอาจารย์ก่อนเลยค่ะ
ใช่ เริ่มเริ่มก่อนเลยเริ่มอวยอาจารย์ก่อนเลย
เริ่มเลยค่ะ
อวยมาเลยค่ะ
สา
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 ธุ
ธุค
ค่ะ
ไม่รู้ใครดูใคร
่ะ โอ้
สาธุ
สา
สาธุ
ธุเช่นกันค่ะ
เลขมงคลของอาจารย์เนี่ยหนึ่งสี่ศูนย์นะ
ค่ะ
เลขเด่นยังเป็นเลขศูนย์อยู่นะอย่าลืมนะจ๊ะ
อ่าเลขศูนย์อุ้ยเลขศูนย์เลขหนึ่งมีหมดเลยนะขออาจารย์เมื่อกี้เราเปิดไพ่ก็มีหมดเลย
ใช่ ใช่
โอ้จริง
นะครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณนะคะ
บำรุง นะคะมาต่อ เอส เอ็ม เอส นี้นะคะ คุณหูกวาง โชควันที่หนึ่งนี้ค่ะอาจารย์ค่ะ จะมีโชคไหมคะ จะได้จากอะไรคะอาจารย์
จ้าดูนะครับ
หู
ค่ะ
ใบแรกขึ้นมา
กวาง
The Lover ใบที่
ค่ะ
อืม
สองครับสามถ้วยใบที่สามครับเจ้าชายถ้วยจะมีโชคลาภกับคนอายุน้อยเด็กหรือว่าคนที่เป็นบริวารในบ้านจะนำโชคนำลาภมาให้นะครับถือว่าดีนะครับ
อืม
The Lover ให้เด่นให้เกี่ยวข้องกับเลขหกเลขสามเลขหนึ่งเอาไว้ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ นะคะ
อ่าสายหน้าใหม่นะครับฮัลโหลฮัลโหลเซฮัลโหล
อุ้ย
อ่าคุณอะไรครับ อ่าคุณเพียงเชิญเลยจ้า
ได้ ได้จ้ะดูนะครับหนึ่งมิถุนาย
หนึ่งมิถุนาค่ะอาจารย์ดูสิคะ
น
number one หรือเปล่า
นะครับ สองถ้วยใบที่สองแปดดาบใบที่สาม The Fool The Fool นี่ก็เลขศูนย์นะวันที่หนึ่งมิถุนายนจะทำอะไรแล้วแต่ขอให้ติดเลขศูนย์เอาไว้
อืม ค่ะ
The Fool เนี่ยแปลความหมายว่าถ้าเราเป็นคนที่แบบเสี่ยงโชค
ค่ะ
ค่ะ
และอยากจะซื้อให้ซื้อในวันที่หนึ่งเลยนะครับช่วงห้ลังๆเที่ยงไปแล้วตัวเลขที่เหลือๆนะ
โอ
ค่
อ๋อเหลือ
ครับส่วนใหญ่
ะ
คาแผงใช่ไหมคะอาจารย์
อ่ะถูกต้องแผงน้อยๆเนี่ยเขา
อืม
อืม
จะเหลือรางวัลใหญ่ๆไว้ให้นะคุณเพียงอย่าลืมนะจ๊ะให้ ใช่จะเหมาก็ได้แผงน้อยๆบางทีเหลือสองใบสามใบเงี้ยส่วนใหญ่จะเลขศูนย์โดดเด่นนะจ๊ะ
เออ
อุ้ยเด่นมาอีกแล้ว
จ้า
เออเลขศูนย์โดดเด่นนะ
โอ้ศูนย์มาอีกแล้วนะ
จ้า
นะคะเอามาต่อ เอส เอ็ม เอส นี้นะคะ คุณลำไพรค่ะ เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะคะ แปดโมงเช้า มีคู่ดีหรือไม่ดีกว่าคะ
อ๋
อื
อาจารย์
ม
อ
ลังเลไง
ตัดพ้อแล้วค่ะ
อ่ะดูนะไพ่ตัดสินว่าจะมี
ค่ะ
เออ
ตัดอุ้ยตัดสินเลย
คู่หรือไม่มีคู่ตัดสินเลย
เอาล่ะพี่ลำไพรนะ
ชีวิตจะโสดหรือเปล่า
ค่ะ
The Fool อีกแล้ว
ค่ะ
The Fool นี่คือคนรักอิสระ
ค่ะ อ๋
โอ
นะครับใบ้ที่สองครับ
อ
Strength เราเป็นคนแข็งนะครับใบที่สามห้าถ้วยแต่ไพ่ก็บอกว่า
อ่ะ ค่ะ
อยากมีความรักแต่
อืม
เออ
ให้ออกแบบความรักคือมีได้แต่อยู่กันคนละที่
เออ อ๋
ค่ะ
ไม่ต้องเป็นครอบครัวเป็นรักเหมือนเพื่อนตายายบุคคลที่พากันไปท่องเที่ยวจะมีความผาสุกเพราะว่าเราเป็นคนขี้รำคาญ
อ อ
อื
คน
ม
และ
ม
ถือว่าเขาลังเลเออ
เซนส์แน่น แต่อยากมีความรักเห็นไหมออกแบบชีวิตได้
นี่
ค่ะ
ค่ะ
สนุกสนานเป็นสีสันไม่ต้องผูกมัดเดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้กันเยอะนะ
เออ
ถูกต้อง
ครับ ไม่ต้องเครียด
อุ้ยใช่ไหมคะพี่หมอคุง
สังคมคนโสดค่ะยุคนี้อ่ะคุณผู้ชมรู้ไหมว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่สังคมของคนโสดนะ
<laughs> ค่ะ ใช่ใช่คนเลือกที่จะโสดเยอะมาก
ใช่ คนเลือกที่จะโสดเยอะ
คือต้องเข้าใจก่อนนะว่าโสดแต่มีความรักได้
เออ
ค่ะ
คือเป็นความรักที่ไม่ผูกมัดเป็น
ถูก
อืม
ความรักที่แบบเออเพื่อนดูหนังเพื่อนกินเพื่อนเที่ยว
ต้องค่ะอาจารย์
ค่ะ
แยกย้ายกันไปคนละบ้านเพราะบางคนเนี่ย
เออ
เออ
มีโลกส่วนตัวสูงเพื่อเรา
ใช่
เนาะ
จะหลีกเลี่ยงของการมีปากมีเสียงความคิด
อ่ะการ
ค่ะ
เล็กคิดน้อย
การปะทะกัน
ถูกใจกว้างไว้
นะคะ
มีคู่ได้แต่ออกแบบชีวิตสักนิดหนึ่งอ่า
ถูกต้องนะครับ
ออกแบบความรักได้เองนะคะคุณผู้ชมขาอ่ะ
ใช่
โอเค อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ
อืม
ใครที่อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับอาจารย์มงคล เดี๋ยวเรามีเทมเพลตของอาจารย์ขึ้นให้บริเวณหน้าจอนะครับ
ใช่ครับสำหรับใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมและเป็นผู้ที่ใช้ระบบ ทู อยู่นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับดอกจันสี่เก้าห้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดนาทีละเก้าบาทแค่เจ็ดสิบกว่าบาทแม่นไม่แพ้ตัวจริงแต่มีข้อแม้ว่าต้องเป็นผู้ที่ใช้ระบบ ทู เท่านั้นและสำหรับใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแบบเป็นๆนะครับศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง แปด ห้า สอง สอง สองนะครับนอกรายการแล้วมีค่าครูอยู่ที่ สองพัน บาทแต่วงเล็บไว้ด้วยนะถ้าถูกใจโทรมาอาจจะเหลือแค่ไม่กี่บาท
ค่ะ เออโอเค
เออเอาละเอาละรีบโทรเลยนะคะ
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มงคลด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
สำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ช่วงหน้ามีสิ่งที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ครับ ขอบคุณเจ้าค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
อาจารย์
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ปัง
ครับ
ค่ะ
ปุริเย่เจ้าค่ะอาจารย์เดิน
ขอบคุณครับปัง
ปัง
ทางอาจารย์
ปัง
ปังรวยรวย
ไปวันไหนนะเจ้าค่ะ
ไปวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กรกฎาคม
ปังปุริเย่เจ้าค่ะอาจารย์เฮงเฮงปังปังงานเข้าเยอะๆ
เฮงเฮงปังปัง
สุดๆปีนี้ต้องเป็นปีทองของอาจารย์ค่ะ
เออขอบคุณมาก ขอบคุณคร
เออขอัให้แบบว่าปังๆทุกคนนะคะที่แบบว่าไปมูเตรูกับอาจารย์นะคะแต่ว่าสังเกตแล้วทุกคนกลับมาปังหมดเลยนะอาจารย์
บ จ้ะ อ่ะปัง
นะคะปังปังรวยๆทุกท่านนะคะสวัสดีแฟนๆของอาจารย์ด้วยนะคะขอให้ทุกคนรวยปังนะคะ
รวยๆ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นะครับ
โอ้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 
คุณสายฝนนางงามของเรา
นางงามสาว
<laughs> นางงามสาวนี่มีเบอร์โทรมาเลยนะเธอดูสิดูดิมีโทรกันมาเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ทำรายการก่อนนะครับเพราะว่ามีคนที่เขาอยากจะให้อาจารย์ซ่อมอยู่ดูซ่อมดูซ่อมนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เขาจัดฉากก่อนเดี๋ยวอาจารย์ใช้เวลาตรงนี้นะครับซ่อมให้กับทุกคนก่อนเนาะมีคนเข้ามาคุณจุธามาศนะครับซ่อม นะครับ อ่ะวันนี้ตั้งแต่บ่ายไปจะมีโชค ยันดึกถึงดึกไหมนะครับเลขเด่นเลขอะไรจากอะไรอันนี้คือคุณภัทรประพรชูเรือนเงินเนาะเมื่อกี้โทรไม่ติดที่พัดของเรามัวแต่ถามว่าอาจารย์นี้มารายการไหมรายการอาจารย์เข้าแล้วมัวถามตอบไม่ได้แล้วครับหนึ่งนะครับพี่ภัทรประพรตั้งแต่ช่วงนี้ไปเลยนะ บ่ายไปเนี่ยจะเป็นยังไงดูนะครับพี่ภัทรประพรครับได้ไพ่เจ็ดไม้เท้า สี่ถ้วยห้าถ้วยช่วงนี้บ่ายไปเนี่ยถึงประมาณบ่ายสี่ดวงดีนะครับทำอะไรขอขอให้มีเลขเจ็ดไว้ เจ็ดเอาไว้นะครับเลขตรงนี้เจ็ดสี่ห้าแต่ถ้าหลังประมาณสี่โมงห้าโมงเย็นไปแล้วยันดึกต้องแปลงเลขให้เก่งๆนะเดี๋ยวผมขอดูซิสลับหน่อยว่าพี่พัฒน์เนี่ยนอกจากเลขเจ็ดแล้วมีเลขอะไรหรือเปล่าที่เข้านะครับในช่วงนี้นะ ดูนะพี่พัฒน์นะเลขเจ็ดยังเด่นนะครับพี่พัฒน์ทำยังไงก็ให้นะครับมีเลขเจ็ดเอาไว้นะครับก็พี่พัฒน์ก็บอกขออีกพรุ่งนี้นะครับเช้าสายบ่ายเย็นของวันนะครับวันศุกร์นะครับจะเป็นยังไงดูนะครับเช้าสายบ่ายเย็นนะคุณเอ๋จักรพงษ์ทรัพย์มงคลเข้ามาทักอาจารย์พ่อ นะครับอ่ะดูนะครับคุณภัทรประพรอุ้ยพรุ่งนี้พี่ภัทรประพรตื่นเช้าเช้านะตื่นเช้าเช้าราชินีเหรียญใบที่สองครับอุ้ยมีโชคมีลาภองค์ล้อสมบัติเลย Wheel of Fortune ใบที่สามนะครับเก้าถ้วยพรุ่งนี้เช้าสายบ่ายเย็นบ่ายค่ำเนี่ยดวงดีมากนะครับเลขตรงนี้คือศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้านะครับสลับไปสลับมานะครับอย่าลืมนะเลขเด่นดูซิพรุ่งนี้ของพี่ภัทรประพรแต่เช้าเลยเนี่ยเลขอะไรที่ให้คุณดูนะพี่ภัทรประพรได้ไพ่ Wheel of Fortune ครับมีศูนย์มีหนึ่งหรือบ้านเลขที่ของพี่ภัทรประพรชูเรือนเงินเนี่ยนะครับโดดเด่นเช้าสายบ่ายค่ำยันดึกดื่นมืดค่ำพรุ่งนี้ดวงดีมากนะครับอย่าลืมนะพี่ภัทรประพรชูเรือนเงินสำหรับวันศุกร์นะครับอ่ะ ผมรู้ว่าพี่ภัทรประพรเนี่ยจะต้องอยากได้ว่า เลขราวสปปลาวพรุ่งนี้วันศุกร์เนี่ยมีลาวเป็นเลขอะไรและแฟนคลับของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็ติดตามตรงนี้ด้วยนะเลขราวนะครับพรุ่งนี้เป็นวันที่ยี่สิบหกนะครับพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันศุกร์ดูซิว่าเลขอะไรดูนะครับได้ไพ่ Judgment นะครับใบที่สองจักรพรรดินีดีมเพลสใบที่สามครับห้าเหรียญนะครับเลขตรงนี้คือสองศูนย์สามห้า สองศูนย์สามห้าเป็นเลขให้โชคให้ลาภของคนที่ชอบไปต่างประเทศลาวนะครับสปปลาวนะครับใครที่จะไปลาวไหนก็แล้วแต่นะครับพรุ่งนี้ ส อง ศูนย์ สาม ห้า สลับไปสลับมา สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ห้า ห้า หรือเลขอะไรในสามตัวนี้ไขว้ไปไขว้มาก็ขอให้มีเลขสองมีเลขศูนย์มีเลขสามมีเลขห้าเอาไว้ก่อนนะครับอย่าลืมนะนะครับพี่พัทรประพรชูเรือนเงินนะครับเลขราวนะครับอ่ะมาดูซินะครับคุณจุฑามาศบอกว่าตั้งแต่บ่ายไปยันค่ำโชคลาภดวงดีไหมคะนะครับตั้งแต่บ่ายนะดวงดีหรือเปล่าคุณจุฑามาศนะครับมาดูนะครับไพ่สามใบที่เปิดได้ใบแรกครับหนึ่งถ้วยบ่ายไปนี่ก็ดวงดีแล้วหนึ่งถ้วยนะครับใบที่สองครับสิบดาบช่วงนะครับค่ำไปนี่ต้องแปลงเลขให้เก่งๆนะครับใบที่สาม เก้าไม้เท้าสิบดาบเก้าไม้เท้าต้องบอกว่าช่วงหลังห้าโมงเย็นไปเนี่ยยันมืดยันค่ำเนี่ยขอให้แปลงเลขเก่งๆส่วนช่วงบ่ายเนี่ยดวงโดดเด่นมีเลขหนึ่งเอาไว้จะทำอะไรขอให้มีเลขหนึ่งเอาไว้นะครับอ่ะคุณเอทรัพย์มงคลทรัพย์มงคลบอกว่าขอเรื่องการเงินครับอาจารย์พ่อนะครับมาดูซิ เป็นยังไงคุณเอทรัพย์มงคลดูนะฮะหนึ่ง สองแล้วก็สามดูนะครับได้ไพ่สามไม้เท้าได้ไพ่ The Death ได้ไพ่ราชินีดาบช่วงนี้รู้สึกว่าคุณเอ๋เนี่ยมีปัญหาเรื่องการเงินมากๆเลยดา The Death และราชินีดาบแต่ยังดีที่มีการงานเข้ามาเพราะฉะนั้นสามไม้เท้าเนี่ยยังแปลความหมายว่าให้ขยันเข้าช่วงนี้การเงินเข้าซ้ายออกขวามีเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าซ่อมซ่อมแซมปรับปรุงอะไรนู่นอะไรนี่เสียเพราะฉะนั้นต้องใช้เงินเยอะเพราะฉะนั้นให้อดทนไว้อย่าคิดมากให้ไปทำบุญกับโลงศพหรือว่าหลังจากฟังอาจารย์มงคลแล้วโอนเงินให้กับผู้ที่แบบเจ็บป่วยหรือโรงพยาบาลอะไรสักเล็กสักน้อยเป็นเพื่อเป็นการแก้เคล็ดจะดีมากเลยนะครับมาดูครับคุณฟุกโชคลาภของคุณฟุกจะมีไหมดูนะคุณฟุกครับ โชคลาภหนึ่ง สองและก็สามดูนะครับได้ไพ่ใบแรกครับจักรพรรดินีดิมเพสสิบถ้วยนะครับหกไม้เท้าคุณฟุกครับมีโชคมีลาภนะครับและสำหรับใครที่อยากจะมีดวงดีมีโชคมีลาภนะครับอยากจะให้ประสบความสำเร็จเรื่องของการเงินการทองช่วงนี้นะครับกำไรหยกมหาโภคทรัพย์กำไรหยกต่อเงินต่อทองสำหรับที่ใครอยากจะบูชากับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไปนะครับปลุกเสกที่นะครับวัดแชกงหมิวนะครับที่ฮ่องกงแล้วก็ไปกราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของฮ่องกงมามากมายแล้วก็ไปพม่าหยกแท้เกรด เอ จากพม่านะครับอาจารย์ก็ไปพระธาตุอินแขวนไปชเวดากองแล้วก็ไปกราบนะครับพระอัฐิของสุพรรณพระที่สุพรรณกัลยานะครับมาให้มีความเฮงๆเพราะฉะนั้นใครอยากบูชานำไปสวมใส่หรือว่าอะไรเป็น free size นะครับสามารถที่จะบูชาได้หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือใครรู้สึกว่าข้อมือข้อมือเล็กข้อมือใหญ่หรือไม่อยากให้มันจะชำรุดนำไปตั้งไว้ในสถานที่เราบูชาจะเป็นนะครับหน้าบ้านนะครับที่มีการขายของขายอะไรต่างๆเป็นเรียกทรัพย์เรียกการเงินการทองหรือว่าหิ้งพระเอาต่ำไว้นะครับหิ้งพระแล้วพระพุทธหรือว่าสิ่งที่ท่านเคารพเนี่ยท่านก็วางไว้ต่ำสักนิดนึงตรงนี้จะเป็นลักษณะของเรียกทรัพย์เรียกการเงินการทองสำหรับใครที่สนใจนะครับกำไรหยกต่อเงินต่อทองนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับทักอาจารย์มาได้นะครับที่ inbox หรือว่าข้อความนะครับแล้วก็นะครับโอนเงินมาที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชีนะครับ ศูนย์ สอง แปด สอง แปด สอง สาม เก้า สาม หนึ่ง ชื่อจริงนามสกุลจริงครับมงคลรอดเที่ยงธรรมและเขียนชื่อนามสกุลของท่านตามด้วยบ้านเลขที่และเบอร์โทรศัพท์อาจารย์จะจัดส่งให้ถึงบ้านนะครับกำไรหยกมหาโภคทรัพย์กำไรหยกต่อเงินต่อทองรวมถึงกรอบรูปมีไว้เรารวยของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมไปตั้งที่บ้านนะครับรับรองเลยเงินทองโชคลาภความเป็นสิ่งที่ดีสิริมงคลจะเกิดกับท่านนะครับคุณวรนุชแซ่ไหลบอกว่าวันนี้มีโชคลาภไหมขอเลขเด็ดด้วยนะครับมาดูนะคุณวรนุชแซ่ไหล Emperor จักรพรรดิ ใบที่สองสองดาบใบที่สามเก้าไม้เท้าวันนี้คุณวรนุชแซ่ไหลมีโชคลาภกับเลขสี่จะทำอะไรก็ขอให้มีเลขสี่เอาไว้ก่อนนะครับถ้าเลขตรงนี้คือสี่สองเก้านะครับอย่าลืมนะวันนี้มีความนักสู้จะมีโชคมีลาภดวงดีนะครับ Emperor จักรพรรดิหมายถึงความมุ่งมั่นคุณภัทรประพรชูเรือนเงินบอกว่าวันเสาร์จะมีโชคลาภช่วงไหนและเลขเด่นเลขอะไรดูนะครับหนึ่ง สองและก็สามอุ๊ยภรรยาเข้ามาดูต้องทำตัวดีๆสักนิดหนึ่ง <laughs> เรียบร้อยแม่คุณหน่อยเข้ามาส่งแล้วคุณหน่อยเอ้ยมาส่องเหรอ <laughs> นะครับพี่พัฒครับวันเสาร์นี่ตื่นสายๆไปเลยแปดดาบนะครับใบที่สองเจ้าชายเหรียญหลังสิบเอ็ดโมงไปดวงดีมากนะครับใบที่สามสองถ้วยจะประสบความสำเร็จนะครับพี่ภัทรประพรชูเรือนเงินวันเสาร์นี่หลังสิบเอ็ดโมงขึ้นไปดวงดีถึงยันเย็นยันมืดยันค่ำเลขที่โดดเด่นนะครับเลขแปดเลขศูนย์เลขสองนะอ่ะต้องบอกว่าพี่ภัทรพรภัทรประพรนะครับดวงดีวันเสาร์สิบเอ็ดโมงลงไปนะครับการงานการเงินถึงปลายเดือนหน้าค่ะอ่ะมาดูซิคุณนะครับคนที่ส่งคำถามมาเป็นคำตอบเป็นยังไงหนึ่ง สองและก็สามดูนะครับได้ไพ่ใบแรกครับหนึ่งดาบนะครับใบที่สองครับเก้าดาบใบที่สามครับคิงดาบช่วงนี้ต้องทรหดอดทนต้องนักสู้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยจะทำอะไรแล้วแต่เรียกว่าเข้มแข็งไว้การเงินการทองถึงจะดีความนักสู้ต้องอดทนต้องฝ่าฟันต้องเข้มแข็งนะครับแล้วทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้มาดูครับ นะครับ อาจารย์คะวันนี้หลังบ่ายไปดวงดีมีโชคลาภไหมคะอ่ะมาดูนะครับหนึ่ง สอง และก็สามได้ไพ่อะไรใบแรกครับ Wheel of Fortune ดวงดีครับกงล้อสมบัติเลยใบที่สองอุ้ยราชินีเหรียญอู้ Devil มีโชคลาภกับการเสี่ยงโชคการพนันวันนี้ยังไงก็ดวงดีอุ้ยแม่พี่ตุ้ยนะครับอาจารย์ตุ้ยเอ็กซเรย์สวัสดีครับพี่ตุ้ยครับรักและคิดถึงน้องออสเสมอครับขอบพระคุณมากเลยครับพี่ตุ้ยนี่เป็นหมอดูพี่ชายที่แสนดีนะครับพี่ตุ้ยรักทุกคนพี่ตุ้ยนี่เขาเป็นคนพูดเพราะและมีจิตใจดีงามอยู่วงการกับเรื่องของการพยากรณ์มามากเลยพี่ตุ้ยเอ็กซเรย์ขอบพระคุณครับเข้ามาดูผลงานน้องออสขอบพระคุณครับน่านะครับ อ่ะคุณกฤษณาดวงแก้วนะครับบอกว่าการเงินนะครับการเงินโชคลาภ